สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ จากช่องพี่ตุ้ม ตุ้มเยอรมันค่ะ อยากให้เพื่อนๆช่วยสมัครสมาชิกในช่องพี่ตุ้ม ตุ้มเยอรมันให้หน่อยนะคะ การสมัครสมาชิกก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านที่สมัครค่ะ ก็จะมีสิทธิพิเศษ มีผลประโยชน์จาก YouTube นะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็จะเป็นปกติ เพียงแต่การสมัครสมาชิกในช่องพี่ตุ้ม ตุ้มเยอรมัน ก็จะได้สิทธิพิเศษ เพิ่มขึ้นจากเดิมบ้างค่ะ พาเพื่อนๆชมฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ขึ้นมาชมกันบนยอดเขาเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ บรรยากาศแถวนี้สดชื่นสวยงาม ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องพี่ตุ้ม ตุ้มเยอรมันค่ะ